พารวยสุพารวยพรชาแนลเด้อค่ะปู่เด้อ
อ่าเจริญพรทุกๆอ่าแอดมิน
ค่ะ
อ่ายินดีแล้วก็ดีใจที่ได้รับการประสานมา
ค่ะ ปู่คือฮอดคือเก่าปู่แม่นบ่โทรก็คือฮอดคือเก่า <laughs> ค่ะน้อย
คือฮอดนั่นล่ะปู่ก็ได้โทรไปอยู่งวดว่าหันก็เลยเนาะคือว่านั่นล่ะ
โอ้ โอ้ขาดกันเนาะปู่เนาะโอ้ยเสียดายสามตัวแข็งๆนะปู่เอ้ย
เออ ดังตะพึดตะพื้อได้เมื่อกี้เนี่ยเก้าหกสี่กับเก้าหกหนึ่งนั่น
ค่ะ เอางวดนี้ให้
ย้อนคิด
งวดนี้ก็ให้มันได้คืองวดที่แล้วเนาะปู่เนาะ
ครับก็ก็ภาวนาอยากให้มันเป็นจังซั่นนั่นล่ะแต่ว่ามันผลบ่ทันประกาศเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เสียดายอยู่ปู่เสียดายสามตัวเน้นๆน้ำหมูอยู่งวดนี้ล่ะปู่งวดนี้ล่ะ
อ่าเป็น ครับ
นี่ล่ะ
คันซันบัดนี้งวดนี้เฮาก็มาลุ้นไปตามกันลองเบิ่งก่อนอื่นก็สิแนะนำแนวทางตัวเลขสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่บ่ทันได้รู้จัก
ค่ะ
อ่าผู้ซุ่มเงียบเนาะ
ค่ะ
ทางช่องเฮาได้ห่างไปงวดนึงว่างหันจะได้อยู่ดอกประมาณนั่นล่ะ
ค่ะปู่
ตัวเลขทุกตัวที่จะออกในช่องของแอดมินของเฮาพรพารวยในงวดนี้หรือว่าทุกๆช่องที่เพิ่น
อืม
อ่าลิงก์สัญญาณเครือข่ายเดียวกันอยู่นั่น
ค่ะ
เป็นเลขที่ปู่ได้คำนวณต่องวดออกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเด้
ค่ะปู่
ซึ่งออกซึ่งออกทางช่องอีกช่องนึงบ่ขออ่าบ่บ่ขอเอ่ยนามส่วนผู้รู้ก็สิรู้จัก
ค่ะ ค่ะปู่
บ่แม่นว่าปู่ไปเก็บเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาออกนี่เพราะว่าเพิ่งได้รับการประสานมาจากกันโยมแอดมินเพิ่น
ค่ะปู่
ก็เลยได้มาออกซ่าก็ถือว่าเที่ยเดียวจบไปเลย
ค่ะ เอาโค้งสุด
อ่าวิ่ง
เอาโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปู่เนาะโค้งสุดท้ายแข็งๆแล้วเนาะ
เอาเลยบาทเนี่ย อ่า ก็ดีคือกันนะครับผ่อนทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อ่าอ่าวิ่งบนศูนย์
ค่ะปู่วิ่งบนศูนย์เนาะปู่เนาะ
อ่าใช่วิ่งล่างห้า
ค่ะ
หลักร้อยได้แสดงมาเป็นเลขเจ็ด
หลักร้อยเลขเจ็ดเนาะปู่
แม่งวดที่ผ่านมาว่าหันเป็นเลขเก้าแต่ว่ามันบ่มาเลขไอ้หลักร้อยมันมากกว่ามาทำปฏิกิริยากันกับเก้าหกสี่ว่าหันมันคันจึงตัดสองตัวมันได้เก้าหกมันก็มีตัวถือ
ค่ะ
เสียดายปูกระไดบ่ได้ซื้อไว้เขียนหกประตูอย่างดีเก้าหกสี่เก้าหกหนึ่งแหม
ค่ะ
อ่าบัดนี้เลขสามตัวงวดนี้มีสามหาง
ค่ะปู่
งวดว่าหันมีสองอ่าหางแรกกะเจ็ดศูนย์สาม
ค่ะปู่
บัดที่ห้องโอ้ว่าโทเลขดังตัวนี้ดังจากไหน
อืม
ดังจากนี่ล่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเลขแนวทางทั้งเบิดนี่ที่สิออกมาเป็นสำนักแรกที่ปล่อยออกมา
อืม
ส่วนสำนักอื่นๆครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้มาตรงตัวเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
นะหางที่สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
บัดที่ว่าหั่นแน่เลขดังบ่แม่นเด้
ยังคันได้รู้เด้อนี่ปู่ว่าเลขดังสงสัยตกข่าวปู่
อ่า จากละ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี บางท่าน
<laughs>
กำลังดังไงได้เดี๋ยวนี้
ว่าพ่อบ่รวยตกข่าวตัวฉันบ่รู้ฮอดเลขดังกับเลขบ่ดังปู่เอ้ยไปเฮ็ดข่าวแนวใด
บัดนี้ก็ อ่า อ่าบัดนี้บัดนี้เลขหางสุดท้ายได้เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
อ่าอ่าชอบพิเศษส่วนตัวไม่ได้หมายความว่ามันจะออกตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
ทุกตัวมีสิทธิ์แล้วก็ขอย้ำพากันให้เฮ็ดตัวเต็งไว้เลขสามหางบ่หลายดอกตัวเต็งบัดนี้ว่าปาดมันสิบ่เบิดหลายบ่
ค่ะทางช่องก็ดีทางช่องนี่สิสนับสนุนแต่รัฐบาลอย่างเดียวเนาะปู่เนาะค่ะเพราะว่ามันการเฮาเว้าไป
ก็สิบบาทยี่ แม่นแม่นเฮาซื้อลอตเตอรี่
ค่ะซื้อลอตเตอ
เฮาซื้อลอตเตอรี่ไปกลับก็ได้
ค่ะค่ะค่ะเอาจั่งซั้นเอาเนาะปู่เนาะเดี๋ยวมันสิยากทางช่องค่ะ
อ่าก็ ก็เอา อ่าก็เอาที่สบายใจนั่นล่ะเอา
ค่ะค่ะผู้ใดมักแบบใดจัดไปโลดเนาะปู่เนาะ
แม่นบ่ แม่น
แต่ว่าทางช่องนี่สิสนับสนุนลอตเตอรี่เนาะปู่
อ่า แม่นแม่น
ค่ะ
บัดนี้เลขสองตัวเด้อ
ค่ะ
บนศูนย์สาม
บนศูนย์สาม
อืมศูนย์สี่คู่ต่อมาศูนย์สี่
ค่ะปู่
ต่อมาศูนย์หนึ่งต่อมาศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
มีสี่คู่สี่หาง
ค่ะ ค่ะมีคู่เน้นบ่ค่ะปู่คะ
เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
เน้นไปที่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
แล้วก็เลขล่างห้าแปด
เลขล่างห้าแปด
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าหก
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อ่าจะว่าเลขเป็นจังใดจะว่า
อืม
ประมูลเลขสวยตัว
ค่ะ
ออกตั้งแต่ต่องวดวันที่หนึ่งเย็นตอนวันที่หนึ่งเลย
ค่ะเดี๋ยวงวดนี้แหละแอดพอนสิเลขออกปุ๊บโทรสัมภาษณ์ปั๊บเลยนี่ปู่สิบ่ทันหมู่สิบ่ทันหมู่ปู่เอ้ยงวดนี้ถ้าบ่ทันหมู่
อ่า <laughs>
ล่างเด้แม่
มีอยู่ช่องหนึ่งเพิ่นโทรมาเลขออกปุ๊บหลังประมาณจัก
อืม
ยี่สิบนาทีโทรมาก่อนหมู่ได้ไปก่อนหมู่ปู่ก็บ่ได้ฮักพิงไผดอกผู้ใดไว้ผู้ก็คือว่านั่นล่ะเนาะมันเกี่ยวกับตัวเลขที่เข้าบ่เข้าดอก
เออ ค่ะ ผู้ใดโทร ค่ะค่ะปู่ค่ะผู้ใดโทรก่อนก็ธรรมดาแหละเนาะปู่เนาะ
อ่า ครับบัดนี้ปู่ขออนุญาตใช้เวลาในจักหน่อยซ้ำมีโอกาสได้เว้าเพราะผู้บางคนก็สิบ่มัก
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าคือเว้าโดนเนาะมันบ่แต่ว่าหัวอกผู้ที่ให้แนวทางเนาะมันบ่
ค่ะค่ะเว้ารถในจักหน่อยปู่มันสิบ่ครบสิบนาทีค่ะหน่อย
เฮา อ่า อ่า แม่นจังยกตัวอย่างเช่นเลขบนปู่วิ่งศูนย์นี่ก็หากผู้ใดบ่มั่นใจว่าศูนย์สิมาบนก็
ค่ะ อืม
ใส่เทคนิคซื้อเลขท้ายสองตัวก็ได้
ค่ะ
แม่นบ่ถ้าซื้อหยิบจับลอตเตอรี่มันเป็นเลขท้ายสองตัวอยู่ดีล่ะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ว่ากันไปอ่าบัดนี้เลขเลขท้ายสองตัวมัน เลขล่างนี่เป็นเลขล่างนี่ อ่าห้าแปดห้าสองห้าหกห้าเจ็ด มักกะจัดขัดกับพันโดยเฉพาะเลขล่างห้าแปดห้าเจ็ดเนี่ยปูเป็นให้ความสำคัญเท่ากัน
ค่ะเน้นเน้นเน้นคือเน้นตัวนี้แม่นบ่ค่ะปู่
ก็คือเน้น แม่เน้นส่วนตัวเด้อบ่ได้หมายความว่าตัวอื่นสิบ่มาเด้
ค่ะเน้นเน้นส่วนตัว ห้าแปดห้าเจ็ดเนาะปู่เนาะ
อ่า แม่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านเอาที่สบายใจ
ค่ะ
บ่มีการบังคับนะแต่ว่าปูมั่นใจว่ามีตัวถือคือเก่างวดนี้นะ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะปู่
แต่ว่าหากมันหากสิเป็นให้บนไปออกล่างให้ล่างออกบนยามมันสับขาหลอกนะ
ค่ะ
<laughs> แล้ว ปูกับบ่ได้มีความรู้ล่วงหน้าดอกว่าศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดมันไปคาบเกี่ยวกับคนดัง
ค่ะโอ้
คาบเกี่ยวกับคนที่มีบารมี
อืม
แม่นบ่
ค่ะ
นี่ล่ะศูนย์ สามนี่แม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์ สี่เลขเด้พอปูปล่อยตั้งแต่ช่องแรกออกไปตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนยามมื้อแลงเลย
ค่ะ ค่ะ
หลังเลขออกคำนวณได้บ่เกิน บ่เกินยี่สิบนาที
ค่ะ
ต่อเลย
ค่ะ
ออกเลยหลังจากที่เลขเข้าสามตัวตัวสามตัวตรง
ค่ะ
สามตัวตัวก็คือเก้าหกหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> นั่นล่ะ
ถ้าผู้ใดหมุนถ้าผู้ใดหมุนหกกลับก็สิได้ตรงๆเนาะปู่เนาะ
กับเก้าหกนี่ ตรงแล้วว่าปุ๊บ
ค่ะ
บัดผลประกาศออกมาแล้วด้วยหนึ่งเก้าหก <laughs> ก็ดีใจอยู่มี เอฟ ซี ถือกันหลายๆผู้หลายคนอยู่ดีใจหอดนม
อืม
ฟ้อนผ้ารวยขึ้นหอดวัตถุผู้ทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะปู่
ที่เอ่ยมา ผู้ทุกคนก็ดีใจที่เขามาแต่ว่าลิงก์สัญญาณมาหาปูในเด้อ
ค่ะ ค่ะ
แอดไลน์มาแหน่แอดไลน์
ค่ะ ค่ะเอ้าไล่มีอยู่เด้ค่ะ
ปูจะได้ส่ง
ไล่ก็มีอยู่เด้ล่ะปู่
มันบ่มีเดี๋ยวนี้มันบ่มี
บ่
ขาดการติดต่อมันก็เลยหายไปที
ค่ะค่ะเดี๋ยวสิแอดไปไหมค่ะปู่
อ่าเดี๋ยวสิส่งหลักฐานให้เบิ่งก็ได้อันเก่าอาจสิส่งซาแต่ว่าขอย้ำว่าเป็นข้อเป็นข้อจริงเป็นความจริงบ่เอา
ค่ะ
อ่าสิ่งที่มันตกล่วงไปที่ว่ามันไปเก็บมาเว้านำก้นบ่แม่นเด้
ค่ะของแท้เนาะปู่เนาะ
เป็นเรื่องจริงตัวของแท้เรื่องจริง
ค่ะ
เรื่องจริงตัว ตรวจย้อนดูเบิ่งคลิปก็ได้แต่ว่าก็บ่อยากคือว่านั่นล่ะเนาะ
ค่ะ เอานี่ก็
อ่าเอฟ ซี หลายๆคนเป็นพยานได้อยู่ดอกงวดผ่านมาว่าหั่นก็ได้เอามื้อนี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าขอให้ทุกผู้ทุกคนรวมทั้ง เอฟ ซี ทุกๆช่องก็แอดมินทุกๆช่องนี่จง
อืม
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความโชคดีด้วยทั่วหน้ากันตลอดทั้ง เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะบ่ว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ก็ดีเปิดไปนำฟังไปพร้อม เก็บไปคิดเบิ่งให้ดีก่อนลงทุน
ค่ะ
แล้วก็พิเศษสุดอย่าเอาเงินส่วนที่สำคัญในชีวิตต้องแยกแยะเรื่องลำดับความสำคัญนำ
ค่ะ
เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงคนเฮาว่ากันบ่ได้ในเรื่องสุขภาพมันบ่เกิด
ค่ะปู่
หายามเจ็บยามเป็นมาแม่นบ่ล่ะก็ให้มีส่วนนั้นไว้จะหยิบจ่ายใช้สอยไปซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องแนวทางตัวเลขก็ชอบก็ตัด อยากถือก็ต้องซื้อ บ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยังเอาที่สบายใจเนาะดีที่สุดแม่นบ่
ค่ะปู่ ค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะสาธุสาธุจ้ะปู่ค่ะสาธุค่ะขอบคุณหลายๆเด้อปู่เด้อค่ะ
สาธุ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นโตดีโตเด็ดเนาะค่ะของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วปู่ก็แตกสามโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แอดก็โอ้เสียดายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้โทรสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะเว้นไปงวดนึงเนาะค่ะเข้าค่ะงวดก่อนที่แอดสัมภาษณ์เพิ่นมันบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดน้องยานี่เข้าสามโตแล้วค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะงวดนี้ว่ามันสิมาสามโตคืองวดที่แล้วบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ วิเคราะห์ไต่ตองให้ถี่ถ้วนก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนเนาะค่ะถูกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะสำหรับเลขวิ่งบนเพิ่นมาเนาะค่ะศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขวิ่งล่างห้าเนาะค่ะ หลักร้อยเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องว่าเบิ่งว่ามันสิหลักร้อยมันสิอยู่เจ็ดบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับเลขสามโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นมีสามคู่งวดนี้เนาะค่ะงวดที่แล้วมีสองคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ที่แน่ๆก็คือเลขไอ้หลักเจ็ดนี่ยืนอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักร้อยเจ็ดเนาะค่ะก็สิได้แก่ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ สองตัวบนปู่จับคู่ออกมานี่สิเป็นศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้องค่ะเน้นที่ศูนย์หนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักน้ำเพิ่นก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้รุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้สำหรับเลขล่าง เลขล่างนี่ก็สิมีห้าแปด ห้าสองห้าหกห้าเจ็ดเนาะค่ะ ปู่มักส่วนตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่มักส่วนตัวนี่ก็สิเป็น ห้าแปดกับห้าเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาซอยกันเนาะค่ะว่ามันสิแตกสามตัวคืองวดที่แล้วบ่เนาะค่ะ หลังสามตัวแตกแล้วงวดนี้ปู่ก็มั่นใจพอสมควรเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จังใดก็ ทางช่องเสนอไปพ่อแม่พี่น้องก็พิจารณาก่อนเนาะค่ะอย่าฝ่าวโยนใส่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาซื้อแต่พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องค่ะบุญผ้าวาสนาคนเฮามันบ่ทอกันเนาะค่ะพี่น้องถือผิดบ่ว่ากันเนาะ ย้อนว่าอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะทางช่องเนาะค่ะอยากให้มีโชคมีหมานมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอให้ พี่น้องทุกท่านโชคหมานผู้คนเนาะค่ะให้สามโตแตกครึ่งงวดที่แล้วเด้อจังไดก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้มีแต่คำว่าฮุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเนาะค่ะถือหวยรวยเงินใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงคู่คู่คู่คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ